มือถือพี่ดูน้องนะเนี่ย
เอ๊
แบบก็ขำเลยบอกเฮ้ยใจรักขนาดนั้นเลยเหรอแม่เปิดสองช่องพร้อมกันเลย
เฮ้ย
คือ
เรียกบางทีบอกดูสาม
คือถ้าเด็กรุ่นเด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักพี่แต่รุ่นเก่าใครไม่รู้จักพี่ก็แปลกอ่ะ
สามสี่ช่องอะบางคนอะ บางคนดูสามสี่ช่องเลยนะ
ไม่อย่างอย่างจี้อ่ะ
แต่แหวนนี่ไปเช็คเลยนะ
เออไอแหวนถูก
เดี๋ยวเพื่อแหวนปลอมแล้วมั่งไปตีคืนไม่ได้มัน
ไอ้แต่ผมขำจริงนะแบบ
อ่ะ
vivo กับเราก็อยู่ที่เดียวกันเนี้ย
ดูเดมันเหมือนจริงนะแต่ตอนนี้มันหายขาวอีกแล้ววันนั้นมันขาวมากเลย
แต่แต่พอดู vivo เสร็จมาดูของเราด้วย ดูแบบสองจอเลย
แม่ใส่มากี่ปีแล้ว
ตกใจแม่งก็ได้อะว่าโหใจพี่ก็ได้เลยขอบคุณ
แต่ฝั่งนี้มันใช่
วันเกิดพี่
เพราะว่าฝั่งนี้
บอกดู vivo มือถือพี่ดูรถของเราอยู่อะไรเงี้ยก็ขำ
หรือว่ามันเกี่ยวกับบุก เนาะ
หลอนหลอนอ่ะอุ้ยอีวันนั้นขาวขาว
อ้าวสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี่อยู่ไหน
โบ๊ะเลย
เพื่อนๆที่เข้ามาชม
อยู่ปทุม
นะฮะไลฟ์สดของผม ก็
ไหน
รายงานข่าวกันต่อนะฮะ
อะไรเนี่ย
จากที่ติดค้างไว้ตั้งแต่ตอนบ่ายผมบอกว่า
รู้ไหมพี่
เอ่อมาที่กองปราบแล้วกำลังจะเดินทาง
อ๋อ พี่ป้ามาคนเดียวเหรอ
ฮะ
ไป
มารถอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวแมงกะไซก็มารับ
ไปคอมมานโดที่
อ๋อไม่กระแทบรับ
เมืองทองธานีนะฮะปรากฏว่าไปได้ครึ่งทางแล้วพอดีแฟนชินจัง
แมงกะไซกำลัง พอดีเขาซ่อมมอไซค์อยู่ตรงเนี้ย
โทรเข้ามาบอกว่าไม่ต้องมาแล้วเพราะว่าตำรวจเขา
เจียบไปไหนต่อเนี่ย
ไปถึงเขาก็ไม่ให้เข้าอยู่ดีแหละ
แต่รถแต่รถพี่เจี๊ยบ
ก็บอกให้ผมรออยู่ที่นี่อ่า
ไม่รู้พี่เจี๊ยบไปทางไหนถ้าไปทางนู้นแบบเจอ
บ้านแกอยู่ไหนอ่ะ
ทางโน้นก็กำลังเคลียร์หมายเคลียร์เอกสารอยู่
นครปฐมแกก็ต้องมา
นะครับตอนนี้ผมก็เลยกลับมานั่งรอที่กอง
เป้บอก มันมีใครอยู่ไอ้กวนตีน
ไม่รู้พี่จะจัด
ปราบก็ ก็มันไม่มีอะไรก็เลยไม่ได้ไลฟ์รอรอ
เป้บอก
แล้ว
ได้
บ้านอยู่ไหน
เป้มันบ้าเลยอยู่
ได้ข้อมูลได้ข่าวสารอะไรได้ข้อสรุปอะไรก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
อ๋อแจ้งวัฒนะ
ว่าจะไลฟ์ให้ฟังกัน อันนี้ก็พอได้สรุปคร่าวๆแล้วนะว่าตอนนี้
บอกว่าทางบ้านให้มา เนี่ย
ใช่มันมี
อ่าเ
ไปนั่งเฉ
สาย
ขาก็คอมมานโด
ยๆเขาก็หนี
นี่ไงแกลงนี่
ทำได้ที่หาง
นั่งกับอาร์ตไปดิ
อ่าที่เมืองทองธานีก็จัดการขั้นตอนอะไรเขาน่ะ
พออาร์ตอยู่ดอนเมืองใช่ป่ะ อาร์ตเอามอไซค์มาเปล่า
เกี่ยวเอกสารนะเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังเดินทางมา
อ๋อไฮไฮมาแท็กซี่
ที่กองปราบนี้นะฮะพร้อม
อ๋อ นี่อยู่แจ้งวัฒนะ
อ๋อก็จะมี
ผ่านผ่านไหม
เมียชินจังมาด้วยแล้วก็
โอ้ ยแจ้งวัฒนะดอนเมืองชีวิต
อาจารย์เชน
ฮะ
เชิงดอยฮะ
เราผ่านไหม
เดี๋ยว
แล้วก็รู้สึกว่า
ไม่เดี๋ยวกำลังดูว่าจะไปสวนต่อ
สสเจี๊ยบนะฮะคุณอมรัตน์
ไปตลาดแต่
แค่แค่ส่งแค่มาใกล้ๆก็ได้พี่
ก็เดินทางมาเช่นกันก็คงจะเป็นเรื่องของการประกันตัวน่า
แท็กซี่ต่อก็ได้
พี่ว่าไม่ทันแล้วล่ะถ้ามันค้นประวัติพี่เขาบอกว่า
จะมา ประกันตัวที่นี่หรือเปล่า เขาบอกว่าปิดแล้วนะฮะทั้งเจ็ดคดีของ
เขาบอกพี่พี่ พี่ว่าไม่ทันที่มันค้นประวัติพี่แล้วก็มันหาความ
ชินจัง หมายถึงปิดจาก
คนมันจะหาเรื่องทำไงมันก็
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สนนะฮะทุกคดี
โดน
ความหมายมัน
เจ็ดคดีคือรวบมารวมอยู่ที่กองปราบ
ไม่ได้ชื่อนามสกุลพี่พอมันกดเข้าไปก็
ที่เดียว คือปิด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 จากสนนะฮะ
จะได้จบเลย จะได้จบจบไป
ก็จะได้จบไปก็คือเจ็ดคดีของชินจังที่มีอยู่
แล้วก็เริ่มใหม่
ดีที่มันเปิด
ตอนนี้ก็คือเหมือนว่า
จะได้นับหนึ่งใหม่
นะ
ไอ้
โอนมาอยู่ที่กองปราบที่เดียว
ทีนี้
ข้อมูล
ทีนี้
เดี๋ยว
ชินจังตั้งแม่พิกัด
พวกมัน
ตอนนี้กำลังเดินทางมานะ
ยิงโคตรลงมานี่เลย
กฎหมายเราไม่ควรจะ
เมื่อสักพักนี้เขาส่งข้อความมาบอกแล้ว
ขอดูย้อนหลังได้หมด
ดีนะ
ว่า
เออคน
อ่า
ลงยา
จะมาเอาอะไรอยู่
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังพาชินจังมาที่กองปราบ
ไม่แล้วเขาเคลื่อนไหวอะไรตอนนั้น
ซึ่งอยู่
ไม่
ตรงแดนเนรมิตเก่าเนี่ยฮะ
ข้อหาว่ามันเป็นมือยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า
อินบ็อกเพื่อนๆที่ถูกเขียน
ที่มันโดนคดีอยู่นะ
เดี๋ยวเข้าในไลฟ์สดหมดนะเนี่ยเออ
โอ้โหพี่
ว่ามัน
คุยได้แต่บอกให้รู้ก่อนว่าเข้าไลฟ์สดหมดนะ
บอกจับปืนยังจับไม่เป็นเลยอ่ะมันโดนข้อหา
เนี่ย ก็อยู่ตรงแดนเนรมิตเก่าเนี่ยครับถ้าใครจะมาให้กำลังใจชินจังก็มาได้นะฮะ
คดีร้ายแรงไง
ก็มาตกลงก็คือไม่น่าเป็นห่วงแล้วแหละ
แล้วมีหลัก
ไม่มีสนุกเลย
สสอมรัตน์ก็มาด้วยก็คิดว่าน่าจะ
หนีไปหมดเลยกวนตีนเขา
พูดถึงการประกันตัวคงจะได้รับการประกันตัวด้วยแหละที่นี่นะ
ไปทั้งร้านเลย
แต่แต่ต้องมาที่นี่
แล้วอะไรก็ไม่มีขายสั่งไม่นั่นไม่มีอันนี้ไม่มี
นะฮะ ก็มีพวกเรามารอให้กำลังใจอยู่ประมาณเออไม่ต้องประมาณดีกว่าแม่นๆเลย
ประมาณ
เอาแน่ๆเลยนะไม่ต้องประมาณกันครับ
พูดใช้คำว่าประมาณ
ประมาณ
มาตั้งแต่เช้าแล้วไม่ต้องประมาณประมาณ
ต้องเช้าไม่ต้องประมาณนะเอาแม่นๆเลยมีอยู่เจ็ด
มีประมาณด้วย
มีอยู่เจ็ดคนนะตอนนี้
ใช่ใช่
ที่ผมอยู่เนี่ยมีอยู่เจ็ดคน
พูดไปเยอะประมาณประมาณ
มันเยอะไงคุณนับไม่ถูกเลยต้องประมาณเออจริงๆแล้วไม่ต้องประมาณนะฮะมีเจ็ดคนนะหนึ่งให้ดูหน้าทีละคนเลยครับนี่ครับ ตัวจริงกันทั้งนั้นนะสอง
เขาบอกว่าให้ลบ
เนี่ยเออ
inbox เพื่อนให้มาให้หมดโอ้โหแล้วแม่งตั้งกี่พันคนแล้วกูจะรู้ว่าใครส่งอะไรมาบ้าง
อ่า สาม นะ สามแล้ว
แล้วเราไม่เคยไปเปิดไปตอบไปคุยกับใครเลยอ่ะ
เอ่อ อ่ะ
ข้างหลังไม่เหรอ ปิดแชทไง
เออ
ทางนี้อีกหนึ่งนะเป็นสี่สี่
ปิดการสนทนา
ไม่มีไงไม่เคยไปสนทนาใคร
คนนะฮะ อ่าบุคคลที่ห้าห้านะฮะห้าคน
แหม มีแต่หวยของเราอ่ะ
และนี่
เราแชทหวย
อ่า
ป้าแชลมป้าแชลม
คนที่หกนะหกคน
ไอ้โอ้
แม่ชะม้อยอยู่เนี่ยค่ะ
ไอ้เจ้าอะไร
เขาบอกว่าร้านปิดแล้วแต่ห้องน้ำจะเปิดให้
แล้วก็ ก็รวมผมเป็นเจ็ดนะฮะเจ็ดคนซึ่งเราเรารออยู่นี่ตั้งแต่
เจ็ดประจันบาน
ช่วงเที่ยงแล้วแหละก่อนช่วงเที่ยงแล้วแหละเราก็รอกันเนี่ย
ตั้งแต่ เที่ยง
ว่าไง
นะเจ็ดคนรออย่างเหนียวแน่น เออเขาก็ทาง
ฮะ
เยี่ยวเหนียวอ่ะ
ตำ เออ
ครับครับหนู
ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็มีเอ่อมาชำเลืองมอง ชำเลืองได้สักพักก็จ้องมอง
ตอนแรกปั่นให้เรากลับบ้าน
ตอนแรกตอนแรกชำเลืองตอนหลังจ้อง
ตัวมึงอ่ะท็อปแม่จะบอกเลยนะ
ปั่นบอกให้เรา
ก็จะแดก
เหมือน
โพสที่มึงเสียหายหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกลัวว่าเราจะมาปักหลักชุมนุมกันที่นี่หรือเปล่านะ
ที่แม่เคยห้ามมึง
พยายามบอกว่าทางนู้นไม่เกี่ยวกับที่นี่
มึงลบออกซะทันทีเลยนะ
ก็ไม่ได้มาที่นี่อะไรอย่างนั้นอย่างนี้แต่พวกเราก็รอกันอยู่
เดี๋ยวนี้ด้วย
เขาก็กลัวว่าเราจะมารวมกันเยอะหรือเดี๋ยวจะเป็นม็อบหรือเปล่านะ
เพราะว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเขามึงอะยังทันเพราะว่าเขาไม่รู้ชื่อจริงนามสกุลจริงมึง
เขาก็เลยเลยเหมือนพยายามจะให้เรากลับบ้านนะ ก็มากีดกันในเรื่องที่จอดรถเรานะมาเหมือนว่ากดดันกดดัน
และสวยแม่ทันเลย
ได้ก็ได้
เออบอกว่ารถจอดไม่ได้ด้านนี้แต่คือด้วยวาจาแล้ว
อืมนั่นแหละ เพราะฉะนั้นมึงโพสอะไรไว้มึงไปไล่ดูเลยนะว่าเผื่อมึงมีไปเผลอไปแชร์อะไรไว้
บอกเลยว่า เออ ไอ้ที่เขาพูดมันก็โอเคนะ อ่าที่จอดรถก็ดูแลบอกตรงนี้จอดไม่ได้สำหรับเจ้าหน้าที่สำหรับใครก็แล้วแต่นะเราก็เราในเหตุในผลนะเราพอรับได้แต่ด้วย
ถ้าขนาดแชร์มึงก็โดนนะมึงเห็นไข่เราเล่นไหมที่แชร์ดูนะพี่ตีอ่ะ เผื่อมีอะไรที่มันเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองไปจัดการตัวเองแค่นี้พอไปแค่นี้แหละ
ถ้อยคำด้วยวาจาในการเจรจาแล้วนะ เออไม่มีความเป็นมิตรเลยนะ
ฉันถึงลงแต่รูปตัวเองไงโชว์นมโชว์อะไรไม่โดน
ฟังแล้วไม่มีความเป็นมิตรเลย ก็ทุกคนที่ได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจนะผมผม
ระวังติดคุกนะ
อืม
ไม่ได้คุยด้วยเลย
ไปเอาคนอื่นโชว์ไม่
สมบัติทองมีอะไร
เพราะผมก็รู้ว่าผมเป็นคนปากไม่ดีใจร้อน
ได้นะ มันเยอะยังโดนเลย
เอาละบุ้งถ้าบุ้งโดนนี่ก็คือ
ถ้าถ้าคุยด้วยเนี่ย
ไลฟ์สดบุ้งก็ไม่มีนะที่ว่าหนึ่งหนึ่งสอง
เดี๋ยวผมก็โวยวาย นะ เดี๋ยวก็จะมีปัญหาเพราะผมไม่คุยด้วยเลยนะว่าดูแล้วการคุยไม่เป็นมิตรกับประชาชนเลยฮะ
เราแชทกับใครก็ไม่มีนะ บุ้งก็ไม่ได้ไปแชทใคร ไม่เราไม่มีเวลาไปแชทกับใครแต่มึงส่งอะไรมาหลังบ้านเนี่ยกูไปห้ามใครได้ไหมคนส่งอ่ะมึงทำโทษกูไม่ได้นะ
ไม่สมกับเป็นเจ้าหน้าที่เลยนะขอ ขอประนามฮะ เจ้าหน้าที่สองคนที่ผมเจอขอประนามว่า
เราไม่คุยเราไม่
นี่ลงแต่รูปตัวเองจะแก้ผ้าแก้อะไรก็แล้วแต่
เออ ฝากเผื่อไปถึงผู้บังคับบัญชาหรือผู้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะครับว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงใหม่ หนึ่งหนึ่งสองไม่ว่าแก้ผ้า
อันนี้ก็พยายามสวยทุกวันเลย
อยากให้อบรมดูแลเจ้าหน้าที่ของรัฐนะฮะให้เป็นมิตรกับประชาชนให้มากกว่านี้นะฮะ
บางที
ความประชาชนต้อง
เอาซะหน่อยเอาซะ
บาง
ไม่ว่า
หน่อย
ไหนหมดยัง
ตอนรับประชาชนดี
ยั่วยุยั่วยุ
บางทีก็ไปงัด
คุณ
ๆน้ำแข็งมันหมด
จะบอกจะกล่าวอะไรกับประชาชนเนี่ยก็ขอให้บอกกล่าวกันด้วยความเป็นมิตรนะฮะ
เธอเททิ้ง ไปดิไปขอเขาดิเมื่อกี้เธอสาดทิ้งตั้งแก้ว
ไม่ใช่มันหวานเนี่ยพี่
แต่แต่ดูแล้วเมื่อกี้นี้คือไม่มีความเป็นมิตรกันเลย
พี่ปุ้งก็บอกว่าหวานนายก็บอกหวานไม่อร่อยหลังๆ
ตอนแรกไปซื้อเบียร์แล้วมันเบียร์มันไม่มีขายแล้วก็คิดค่าน้ำ
ขออะไรไปซื้อเขาก็ได้ ขอซื้อน้ำแข็งเขา
พี่ไหนจ้า
เอาแก้วไปใส่
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างนั่งรอนะนั่งรอคงไม่นานเลยแหละเพราะ
ไม่ใช่เอาแก้วเราไปใส่
รอได้ครับเพราะเรารอตั้งแต่เที่ยงแล้ว
ใส่สไปซ์มาแล้วทานให้เทสไปซ์ทิ้ง
รอได้เลย ตอนนี้ก็คงไม่นานแล้วเพราะว่าออกมาจากเมืองทองธานีแล้ว
เพื่อที่จะเอาแก้ว แต่สไปซ์แก้วตั้งยี่สิบเททิ้ง
สักสักสักพักแล้วนะฮะ
หมดมันอ่ะ
พักแล้วออกมาแล้ว
ได้มาแล้ว
แล้วก็ไม่น่าเป็นห่วงครับมีอาจารย์เชนมาด้วยซึ่งไปไปไป
อ่ะ ไม่รู้ว่าขายป่ะนะ
ติดตามตั้งแต่แรกอาจารย์เชนแล้วตอนนี้ก็เจอเจอตัวชินจังแล้วนะ
ขอเขาฟรีเลย
เมียเมียก็อยู่ด้วยแล้ว
ขอซื้อเขาขอซื้อ
แล้วเดี๋ยวก็
เขาจะปิดร้านแล้ว
สสอมรัตน์ก็
เดี๋ยวสิบนาทีเร็วๆ
ไปอยู่ด้วยที่นั่นนะฮะเมื่อ
สาธิตให้ดูหน่อยได้ปะล่ะ
ไปตามไปทีหลังนะ หลังจากเคลียร์สสอมรัตน์วันนี้วิ่งหลายที่หลังจากเคลียร์
เก่งเลยดิจ้าเดี๋ยวให้คาชีจัดการเลย
ที่อื่นเสร็จแล้วก็ไปเลยไปที่นั่นนะฮะไปที่เมืองทอง
ใช่นี่คนปกติไหมถือว่าตำรวจ
แล้วเดี๋ยวก็
คนปกติตำรวจเขาไม่ได้มานั่งขายหรอกเขาไปหมดแล้วไปกวนตีนเขา
จะมาที่นี่ด้วยนะทราบว่าอย่างนั้นนะ ก็คงจะตามมาเคลียร์ที่นี่ด้วยเกี่ยวกับการประกันตัวหรือไงนี่แหละนะ
ตำรวจเขาไม่ได้ ต้องเฮียอะไรสักอย่าง
ก็โอเคครับที่ไลฟ์สดตรงนี้ก็คือจะแจ้งแจ้ง
เป้ตอนนี้ก็กำลังมากัน บอกแล้วพี่เป้บอกไม่ต้องมาสิบคันรถมาแค่สองคันรถ
แจ้งความคืบหน้าให้ทราบเพื่อนๆหลายคนก็บางคนก็ติดตามอยู่บางคนก็ทักมาทาง message ถามผมนะ
ก็พอ สักพักมันบอกว่า สบายแล้วนะเพื่อนย้ายไปอยู่นู่นเนี่ยกูสายผู้ผู้การม่วงมันรีบบอกกูเลยสัตว์เลยรู้ไงแล้วเราก็ถ่ายรูปส่ง
เอออันเนี้ยก็จะได้หายข้องใจไปว่าสบายใจได้แล้วนะกรณีของชินจัง
นั่งแล้วก็ทำเป็นเซลฟี่
แต่ถ้าไม่มีคนกระตือรือร้นไม่มีอาจารย์เชนที่จะไปติดตามนะเออไม่ไปกระตุ้นไม่ไปติดตามก็เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะไปไหนยังไงแต่ที่ไม่ถูกต้องเลยก็คือ
ส่งมาให้เจ้าสถาพรดู ว่าจะสั่งอะไรก็ไม่มี เห็นไหม เขาจะปิดร้านแล้วใครก็จะมาขาย
ไม่คิดว่าตำรวจขายอะไร
ว่า เจ้าที่นะเข้าไปเอาตัวเขาตั้งแต่เมื่อคืนจาก
ทำไมตำรวจขายก็ของฟรีอ่ะ
เอาเขารู้ว่าเรามา
เขาค้อ
เขาจะปิดร้านเลยเดี๋ยวมันก็ละลายเรารู้มาทำงานเพื่อชาติใช่ไหม
นะฮะ แล้วก็
เมื่อกี้สั่งเรียก
เมียเขาโทรเข้าไปพอดีอ่ะ
ไม่มี
แล้วก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าที่บอกว่า
ขนมจงขนมจีบจะสั่งมาให้กินไม่มีหมด
ซื้อกาแฟมาหลายแก้ว
ถามว่าเป็นใครบอกว่าเป็นเป็นเป็นเมียเขาก็บอกว่าถ้าเป็นเมียก็ได้แค่คุยกันได้
เป็นร้อยให้น้ำแข็งฟรีแค่แก้วเดียว
แล้วเดี๋ยวยังไง
เดี๋ยวไม่ด่าให้
กาแฟสองแก้วร้อยกว่าบาท
ก็โทรมาได้ตลอด
เออแค่น้ำแข็งฟรี
นะ แต่พอตีกระจังเข้า
ก็ปิดร้านเดี๋ยวมันก็ละลาย
หลังจาก
เดี๋ยวพี่จำกลับบ้าน <laughs> ยาวอีกแล้วยาวอีก
คุยจบตรงนั้นไปแล้ว หลังจากนั้นไม่สามารถ
ยาวอีกเอาอย่ากอด
เดี๋ยวยาว
ติดต่อได้เลยโทรไปก็ไม่รับไม่รับนะคนที่เป็นเป็นลูกเป็นเมียนะ
เดี๋ยวยาวอีกจัดไหมจัด
เขาก็ต้องเป็นห่วงเป็นใยใช่ไหมฮะเป็นของธรรมดา
อีเมื่อกี้เนี่ยไปกวนไม่ไปนี่ก็ไปนั่งโซฟาสบายนะ
ก็โพสต์ออกมาทำให้พวกเราก็ไม่สบายใจไปด้วยว่าเพื่อนเราหายไปตั้งแต่ ช่วงกลางคืนยันเช้าก็ยังไม่ทราบข่าวว่าไปอยู่ที่ไหนอย่างไร
ฉันน่ะขับรถมาอย่ากวนฉันเมา
นะ
เข้ากองปราบเนี่ย
เดี๋ยวผัวด่า
จนสายละสิบเอ็ดโมงแล้วมั้ง
ด่าอีโอ้ยนี่ตะแคง
ที่
ที่ไหนเนี่ย
รถเป็นรถ
กลับเส้นไหนเนี่ย
ใช่
เมียเขา
ไม่ต้องมาถามฉันเลยฉันไม่ไปไหนกัน
โทรมาบอกว่าเออ
กลับเส้นไหนเนี่ย
รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหนอย่างไรแล้วผมถึงได้ออกมากันเนี่ยฮะ
บ้านหมีลพบุรีฉันพาฉันหลงมายี่สิบโลมันมัดเหนียว
เจ็ดคน
ตอนนี้พวกผมรอกันอยู่ที่กองปราบฮะ
เจ้าของที่ เขาที่
เนี่ย นั่งรออยู่บริเวณหน้ากองปราบ
ก็บ้านอยู่คิงพาวเวอร์รางน้ำได้ไง
ออกไปทางไหนเนี่ย
ตรงนี้เป็นทางเข้าพอดี
ก็ยิงตรงอย่างเดียวเลยนี่ไงมาแล้วส
มาแล้วมา
โอเค
สเจียมมาแล้ว
แล้วมาแล้ว
มาแล้วพอดีนะฮะ มาแล้วพอดีเดี๋ยวเราก็จะเดินตามเข้าไปนะครับ
ไหนชินจังอ่ะ
ในเมื่อมาแล้ว
เฮ้ยไปดูผู้รับก่อนปะ
อ่า ส่วน
วันนี้วันนี้แหละ
เดี๋ยวก็คงไปดำเนินการต่ออีกนิดหน่อยในขั้นตอนของกฎหมายนะฮะ ภายในเราก็คงไม่ได้ตามเข้าไปหรอกเดี๋ยวเดินไปก็ไปดูนิดเดียวพอนะ
อ๋อนี่วันนี้เหรอ
เอาแล้วพี่
แต่ก็สบายใจแล้วล่ะฮะยังไงเดี๋ยวชินจังเขาคงจะได้กลับบ้านกัน
เบียร์ อยู่ไหนแค่ขับไปไหนมา
นะ
เอฟจีเหรอเอฟจีเหรอ
นะรถสามคันเมื่อกี้ที่เข้าไปนะฮะ
แก้ตาม
เออ
เอากระเป๋าว่างไว้นี่เหรอ เอามาแขวนไว้หน้ารถปุ๋ยอ่ะ
ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับอาจารย์เชนมากับเอ่อชินจังแล้วก็มีสสอมรัตน์มาด้วยนะฮะสสอมรัตน์ก็มาด้วยแล้วก็คงจะไปจัดการเรื่อง อะไรนะการประกันตัวกันด้านในสัก นะอีกสักพักหนึ่งนะฮะ รายละเอียดทั้งหมดยังไม่ทราบมากกว่านี้นะไม่ทราบว่าตกลงคือที่ผมแค่คาดการณ์ตกลงคือเขาให้ประกันตัวเลยหรือเปล่าอะไรเนี่ยผมก็ไม่ได้รู้นะรู้รู้คร่าวๆแค่ว่าตรงไหนนี่เราก็เดาเอาว่าคงจะได้ประกันรับการประกันตัวที่นี่เพราะมีสสอมรัตน์มาด้วยก็เลยเดาไปอย่างนั้นนะฮะ น่าน่าจะใช่ เออ เราคงไม่ได้ตามเข้าไปด้านในเนาะเนาะเนาะกำลังเดินเข้าไปด้านในแล้วนะฮะ อ่าให้ดูภาพไกลๆเนี่ยฮะ
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วเนี่ย
เออเขาเข้าไปด้านในเราคงเข้าไปไลฟ์สดไม่ได้ มันเข้าไปข้างในเราไลฟ์สดคงไม่ได้คงต้องปิดไลฟ์สดเราเข้าไปข้างใน นะฮะถ้ายังไงเข้าไปข้างในอาจจะต้องปิดไลฟ์สดแต่ก็ ก็คงจะเป็นไปตามที่คาดเดี๋ยวลองถามยุ้ยดูก่อน นะลองถามยุ้ยดูก็คงจะพอรู้เรื่องแล้วถามเมียชินจังรู้นี่นะเมียชินจัง ยุ้ย ยุ้ย ตกลงเข้ามาเนี่ยคือจะได้ประกันตัวใช่ไหม
ประกัน
อ่าตกลง
เออเพราะว่าเขาบอกว่ารีบมาจะได้ประกัน
ตก ตกลงจะได้ประกันตัวนี่มานี่มามาเหมือนว่าลักษณะมาทำเรื่องประกันตัว
อ่า
แต่เข้าข้างในไลฟ์สดไม่ได้ไงก็เลยต้องถามข้อมูลก่อนให้พอรู้
รีบมาไงมันจะได้ไม่ไม่ค่ำไง
อ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวผมปิดไลฟ์สดก่อนว่าจะตามเข้าดูข้างในเพราะเขาคง เออเดี๋ยวผมปิดไลฟ์สดไว้ก่อนนะฮะ เพราะข้างในน่าจะไลฟ์สดไม่ได้ไหม
ไม่รู้
เออถ้างั้นก็ขอปิดไลฟ์สดไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ เออเข้าไปให้กำลังใจชินจังหน่อยไปดูข้างใน
เราอ๋อเราจะเข้าไปให้หมดเลยใช่ไหม